กำลังออกจากที่พักเด้อนี่ครับ เขาไปขนส่งจังหวัดอีกแล้วมื้อนี้ ไปทำธุระนิดนึงเด้อนี่ออกจากที่พักอเมซอน กินอเมซอนแล้วจะไปต่อ รถกำลังถอย ไปคนเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย เดินทางคนเดียว ออกจากปั๊มปตท จากปั๊มปตทแล้วจะไป เข้าในเมืองไปขนส่งก่อน ปั๊มปตทก็สะอาดสะอาดเข้าห้องน้ำสะอาดดีปตทนี่คำหอย ก่อนจะถึงมุก กิโลครึ่ง นี่ตะปั๊มนี่ข้าง ซ้ายมือนี่เป็นเซเว่นของปตท ออกนี่ถนน ออกไปนี่ก็ถนนใหญ่ไป ถนนชยางกูลไปขวามือจะไปอุบลราชธานี ซ้ายมือจะไปมุกดาหารออกจากปั๊ม นี่ทาง สุดยอดทาง เดี๋ยวจะไปขนส่งเบิ่งเป็นหยัง หมอนี่ก็โทรมาหาว่าโทรไปหยัง ว่าจะกลับบ้านแล้วมา กินกาแฟอยู่อเมซอนแป๊บหนึ่ง นั่งอยู่แป๊บหนึ่งคนคนโทรมาให้กลับไปหาอยู่ขนส่งจังหวัด หรือคิวรถมุกดาหาร ไปลองเบิ่งครับ ระยะทางก็ กิโลครึ่งนี่แหละประมาณนี้ ข้างขวามือจะเป็นโกลบอลเฮา ซ้ายมือจะเป็นปั๊ม น้ำมันอีกนะ โอ้มาเจอไฟเขียวพอดี พอได้ จอดได้ดีคือกัน นี่ สี่แยกวงเวียนรอบในเด้อเนี่ยของมุกดาหารถนนสายหลักถนนสายใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จปีนี้ วงแหวนรอบใน มันมีจะมีวงแหวนรอบในรอบนอกของมุกดาหาร วงแหวนรอบนอกคือถนนรอบเมือง มุกดาหารจะพัฒนาตลอด เป็นประเทศเป็นเมืองที่พัฒนา แต่ก้าวกระโดดไม่มีหยุดหย่อน อย่างตลาดอินโดจีนก็ปรับปรุงแก้ไขอยู่นี่ กำลัง ดำเนินการของ ตลาดอินโดจีน จะทำเป็น อะไรตลาดสองชั้น โอ้มาเจอ ไฟเขียวอีกนี่ก็ได้บ่ได้จอดอีกนี่ อันนี้สี่แยกเมืองใหม่ ซ้ายมือตลาด มารวย โอ้รถเยอะสี่แยกเมืองใหม่เนี่ย ขวามือจะเข้าในเมืองมุกดาหารตรงไปจะเข้า ตรงไปมันจะไปนครพนมเลยก็ได้ เดี๋ยวไปคิวรถ เว้าไทยผสมลาวก็ได้ดอกเราเป็นคน ลาวอีสาน คนไทยแท้ๆแต่เป็นลาวอีสาน แต่ก็ภูมิใจเกิดมาเป็นคนไทยคนเป็นลูกชาวนาก็สบายใจ นี่ก็ออกจากคิวรถนี่ก็สิไปหา หลานอีกอยู่ ทาง โค้ง ประปา ใกล้ๆกับ หาแยกตลาดหมู นี่ใกล้จะถึง คิวรถแล้วนี่ เลี้ยวซ้ายมือนี่ไฟแดง เบิ่งเด้อพี่น้อง มา มันเป็นอะไรคือได้จอดมาเนี่ย มันไปบ่ได้บ่มันคือบ่แอบ รถสิเลี้ยวซ้ายยังได้จอดนำซ้ำ โอ้ บ่น่าเลยเลี้ยวซ้ายมันจะผ่านตลอดยังได้จอดอยู่ ติดไฟแดงอีกไฟแดงทางเข้าคิวรถมุกดาหารน่ะ โอ้มันค่ารถคันนี้จอดอยู่นี่ เข้าคิวรถแล้วเนี่ย เข้าคิวรถ ซ้ายมือ ไผโทรหามาคนทางใดวะ โทรหาว่ามาโรงแรมเด้อว่าโรงแรมข้าง คิวรถว่าซั่น อืมก็ซ้ายนี่ละ ไหนน้อบัด ถึงแล้ว โรงแรมใหญ่โตจริงๆมาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ย ใหญ่ยังไม่เจอคนเลยบ้าง ยังไม่เจอคนเลย จอดรถก่อน จอดรถจะลงรถแล้วเนี่ยยากอยู่ รถเยอะแท้เนี่ย พี่น้องใส่พี่น้อง รถไรเดอร์ป่ะเนี่ยมาส่งอะไรรถเคอรี่ไม่ใช่เลย รถสวยแท้คันนี่ ไปไหนคนที่โทรหาเราไปไหนวะ รถลาวก็มีกำแพงนครนี่ นี่ว่าสิมาเจอคนลาวนี่แล้วนี่เพิ่นนัดมา รถ ฝั่งลาวนี่ มาถึงโรงแรมแล้ว พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจบคลิปก่อนเดี๋ยวหาคนที่รู้จัก ขึ้นโรงแรมก่อน ขับรถมือเดียว ใส่นอพี่น้องลาว ยังไม่เข้าไปขอ จบคลิปนี้ก่อนเด้อรอ นี่ครับมาวันนี้นี่เพื่อน โทรมา โอ้มาก็บ่รู้มาแบบบ่ได้ตั้งโต มาเห็นบริษัทเพิ่นเลยเข้ามาประชุมลองเบิ่ง บ่ได้ตั้งใจมาเลยนี่ นี่คนชวนมา อืม บริษัทยังวอเทนเลยทำธุรกิจ ก็เห็นเห็นอยู่นี่นะครับ อยากถาม ออกไปดูข้างนอกก่อน อยู่อยู่จังหวัดนี่บ่
บออยู่อ่านครพนม
หมอเฮ็ดกี่ปีแล้วนี่
ฮะ
มาเฮ็ดนี่กี่ปีแล้ว
โอ้ยังบ่พอเดือน
หมอ
ไม่ถึงเดือน
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ใส่ใส่ผลิตภัณฑ์เพิ่นหรือบ่
เพิ่งได้รับสินค้าเมื่อวาน
อ๋อทดลองใส่แล้วบ่
ใช้แล้วใช้แล้วให้คุณแม่ใช้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
คุณแม่เป็นความดันเบาหวาน
บ่ อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋อ ผม มาเป็นหมู่ชวนมาก็เลยมาก็อยู่ในมุกนะ
ครับ
โอ้มาได้ตั้งใจนี่ผลิตภัณฑ์อะไรวอเทน นี่นี่คนนี่ส
พี่เชิญค่ะ
ไปไปลาวกับจักแล้วเจ้าไปเอาทางไหนมันตั้งมัน
นี่นี่นี่คน นี่นี่คนชวนมาโดยที่บ่ตั้งใจนี่อันนี้มาจากไสซะนี่
หืม พลานพลาน
ฮะ
พี่เอาขนมไหม
พลาน
อยู่พะลานบ่
เออน้องเขานี่ละ
โอ้ไปเรื่อยท่านี่ผ่านพะลานเรื่อยขับรถไปผู้เดียว ฮอดไปนอนอยู่เซโปนเทื่อละ สิบคืน
มาดอกยังกินได้บ่เฮ้ยดอกไม้บ่
แม่นหยังล่ะนี่ โอ้เป็นตากินแท้นี่ อืม
เอา
พี่สองเหรอคะ พี่สองเหรอ
นะครับ นะครับ
พี่สองไหมเพื่อนพี่สองไหม
มา
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปอัน
อืม
พาเขาลงโหลดเหลืองก่อนโหลดไป
ผมบ่เคยมามาครั้งแรก
อ๋อไม่เคย
อืม
ขนมทานได้ค่ะ
โอ้มันสิบ่เบาหวานเติมบ่นี่
บอ
<laughs>
กินเวียโฟก็หายเบาหวาน
อืม อันนี้ขอลง YouTube ด้วยนี่
อ่าได้ค่ะได้ได้
แล้วพี่น้องอยู่ท่าแขกก็มี
อืม
เขาข้ามไปพบ
ขนมค่ะแม่
เล่นในที่บูธนะนะ
โอ้
ทีมงานผมหลายอยู่สวรรณเขตก็มี
ขนมเลยค่ะ
นี่
พี่น้องผมอยู่ พี่น้องผมอยู่นครหลวงเวียงจันทน์
มาพ้อคนพะลานพร้อม
สะพานดาวเวียงอ่ะ
โอ้นี่ นี่ห้องโรงแรมอะไร
ภาคีเลย ยายผมไปเอาผัวลาว ที่นี่
มาอยู่โรงแรมโอ้มี
ยายยายมีสองคน ผู้หนึ่งผัวเพิ่นน่ะเป็นเจ้าเมืองเจ้าเมืองหนองบกแต่เพิ่นเสียแล้ว
บริการอย่างดี โรงแรมโฮเทลมุกดาหารเนาะ
แต่ต้นตระกูลไอ้พ่อผัวเพิ่นน่ะเจ้าพญานี่ล่ะ
มาแหกเห็นครั้งแรก
เอ่อพระเจ้าแขวงไอ้ สวรรณเขต
เออ อันนี้ลง YouTube เด้อสิโปรโมท โรงแรมให้โปรโมทโอเทลให้
ตะกี้ ตะกี้เพิ่นเสียหมดแล้วล่ะ แต่นี่ลูกชายเพิ่นน่ะเฮ็ดไอ้บริษัทสัตว์
นี่เพื่อนชวนมาโดยบังเอิญเพิ่นเมื่อก่อนนะผม
แต่ว่าไอ้
เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างก่อน ตามคนพะลานเมื่อ มาเจอคนฝั่งลาวเยอะแยะ โอ้คนฝั่งลาวทำธุรกิจนี่หลายเลย มาเบิ่ง พนักงานโรงแรมเพิ่นมีแต่คนงามๆ โปรโมทโรงแรมโฮเทลมุกดาหาร แม่นบ่ล่ะ จำชื่อบ่ได้ละ นี่โรงแรมโฮเทลมุกดาหาร หากจำชื่อได้เพิ่งมาครั้งแรกเนาะ อืม ถ้าอยากมานอนเด้อนี่ ต่ำสุดเท่าใดค่าที่พัก
วันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ สูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวจะแนะนำคนมาพัก
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทรวมอาหารเช้าค่ะ
โอ้นานอาหาร
หนึ่งห้องพักได้สองท่านนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อห้องห้องละสองท่าน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะมีเป็นเตียงคู่เตียงเดี่ยวราคาเท่ากันเลยค่ะ
โอ้พันเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบค่ะ
อ่าก็น่าฟังหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ
โรงแรมคุณยูนุสวัสดี สวัสดีค่ะ
อืมนั่นคนมาพักเยอะ
ผู้หญิงได้จองมาไหมคะ จองค่ะ
อ่า นี่ มาจากไหนนี่ครับนี่
คนค่ะ
อ๋อมาจากสกล โอ้ โอ้คนมาพักเยอะอยู่นั่นนี่ โอ้ดีดีเดีย นี่ขออนุญาตถ่ายทำเด้อนี่ จะได้โปรโมทให้รู้จักโรงแรมโฮเทลมุกดาหาร เออ
โอ้ยยังตายอยู่ไม่เท่าอยู่
เออให้บ่ถ่ายบ่ได้ได้ไผส่วนมาโดยบังเอิญนี่อยู่เมืองพะลานอยู่บ้านหยังเกาะ
อยู่อั่น
บ้านไทย
โพไซ
น่าโอ้พอผ่านไปเท่านี้ผ่านเห็นอยู่ป้าย เอาไปเรื่อยผู้เดียวนะครับรถส่วนตัวไปเรื่อย ไปฮอดพระพุ่นละ เซโปนไปนอนอยู่เทื่อละหลายคืนอยู่
จักโมง
หืม
สี่โมงขึ้นรถสี่โมงครึ่งสมมุติแม่น
สิสิไปสิสิไปสิไปไสต่อนี่
สิบห้าสิบห้านาที
บ่
ฮะ
สิไปอั่น
สิไปชลบุรี
โอ้ทำงานที่พุ่นบ่
โดยโดย
โอ้มาอยู่ไทยจักปีแล้ว
สิบสี่โอ้ยยังสิบสี่
หาก็ไป
โอ้ได้ได้ได้งานแล้วบ่ล่ะ
ได้แล้ว
หากระบ่ายสามนึง
เออถ้าถ้าได้ยังไปถ้าบ่ได้อย่าไปมันเสี่ยง
แม่นแม่น
ถ้าได้แล้วพอไป
ไอ้น้องอยู่พูนเบิดเป็นครอบครัวอยู่พูน
โอ้ดีแล้วถ้าอยู่
บ่ได้ไปทั่วที่
คันได้ทำงานแล้วบ่ทังพอกลับเด้อเก็บเงินซะก่อนเพราะว่าประเทศลาวเดี๋ยวนี้
น้องชายอยู่บ้าน
เขาวิจัยออกมาน่ะนักวิชาการเขาเตือนแล้วมันจะล่มละลายนะ
แม่นแม่นแม่น
ต้องหาเงินซะก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
รถบ่ทันเมื่อ
อ่า เฮายังอยู่แล้วสิไปต่อฮะ
บ่บ่ทันถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็นั่งเรียนรถก็ได้ยังยังอยู่
เออ ลูกบ่หรือว่าไหนนี่
น้องเมีย
โอ้
อยู่เว้าแต่เก่า
ดีแล้วมาอยู่ประเทศไทยน่ะมันมันสิมีถ้ามีใคร ให้มาทำงานน่ะคือทำงานได้เก็บเงิน บางคนมาบ่เก็บเงิน
โดยโดย
<laughs> ดีดีดีมาอยู่ไทยน่ะ โอกาสรอดมีเยอะ คนไทยน่ะใจดีถ้าไผขยันอดทนน่ะคนไทยสิฮัก